สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ท่าดิบ เมืองลี้แผ่นดินสามครูบานะเจ้า มีทั้งหมดอยู่ 9 ท่าเนาะ ท่าแรกนะคะเป็นจังหวะดนตรี จังหวะดนตรีเนี่ยจะออกจังหวะที่2เนาะ เริ่ม จังหวะดนตรีจะเป็น4ครั้ง7ครั้งนะคะ เริ่มยกขาขวาก่อน ปึ๊บ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ท่าที่2คือไวก่อน1ครั้งย่ำขวา 1 2 3 4 แล้วก็เพลงจะออก ถิ่นแคว้นแดนดินสามองค์ครูบาก็ย่ำขวาไป 1ย่ำซ้ายย่ำขวาเนาะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ท่าที่3คือครูบาศรีวิชัย จะย่ำเท้าไว้ก่อน 1 2 3 4มันครั้งแรกมันจะแตะเท้าจะแตะข้างซ้ายนะคะ แล้วก้าวขวาออกไป 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะหนึ่งรอบหนึ่ง 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ท่าที่4ครูบาขาวปีจะเดินไปตั้งหน้าก่อนก้าวขวาออกไป4จังหวะเนาะ1 2 3 4ถอยหลัง4จังหวะ1 2 3 4จะบิดขวา เดินไป1 2 3 4ถอย1 2 3บิดซ้าย1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4จากนั้นจะเป็นครูบา ครูบาวงครูบาวงจะเดินหน้าไปก่อน ครูบาวงจะถึง4นี้ปุ๊บเดินไปด้านข้างขวาก่อนเนาะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ท่าที่6ย่ำ4จังหวะย่ำขวาก่อน1 2 3 4จากนั้นจะเป็น เมืองลี้เมืองนี้เมืองนักคนบุญ1จะไปก้าวไป1 2 3 4 1 2 3 4ก้าวไป1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แขนจะอยู่ระดับหัวไหล่2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ท่าต่อไปคือท่อนฮุกท่าที่7นะคะจะก้าวมา1 2 3 4เดินขึ้นไป4จังหวะ1 2 3 4ถอยหลัง4จังหวะ1 2 3ยกขึ้นนิดนึง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นี่จะอยู่ซ้ำ4จังหวะเสร็จแล้วจะไปท่าที่8คือทินแคว้นแดนดินเนาะ ไปด้านซ้าย1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 2รอบ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4จากนั้นจะเป็นครูบาเหมือนเดิม1 2 3 4ครูบา ศรีวิชัย 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 เอาไปรอบ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ต่อด้วยครูบาขาวปีเดินหน้าไป4จังหวะ 1 2 3 4 1 2 3 บิดซ้าย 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 ไปครูบาวง ไปด้านข้างขวา 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ย่ำอยู่กับที่ 4 จังหวะ 1 2 3 4 ถิ่นแคว้นแดนดิน 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 จะเป็นท่อนจบ 2 3 4 1 2 3 4 จบ